ปลานิล
สองสามวันข้างหน้า
นะกอล์ฟมันตกปลานิลครับบ่ออะไรนะ
ปลานิลครับ บ่อตกปลาเมืองใหม่
อืมโอเค
มหาชัย
ไหนลองตกให้ดูดิแดกไหม
สามไม้สามตัว
อือหือ
ไม่เชื่อลองดู
โอ้โหดูท่าเหวี่ยง เดี๋ยวเดี๋ยวแดก
คราวนี้ไม่ได้ปลาก็เลิกตก ไม่ได้ปลาเลิกตกครับ เอาไม่เชื่อลองดู
โอ้ยก๊อฟ
หืม
กูเห็นมึงฟิตเหยื่อปลอมจังมึงมาจับปลาปิ๋วนี่มันไม่ใช่อ่ะ
ไหนไหนบอกแดกไง
อืม
เมียกูบอกออกไปหาโรงแรมนอนเลย
อืมผิดหลุมป่ะ
อ่า
ขับรถไปเหรอ
ปากเขาให้ครับ
โอ้โห โดนแล้วครับโอ้โหดูท่าโอ้โหปลาซ้ายปลาขวาครับ
เดี๋ยวเก้าอี้หักกูวะ
โอ้โหโดด
ปลาซ้ายตัวครับปลาซ้ายตัวครับ ปลาขวาปลาขวาครับ
โอ้โห
ข้าเหลือแดด มีเด็กปลดปลาด้วย
โอ้โหไหนไหนขอดูปลาหน่อย
ถ้าไม่ว่างจริงไม่ค่อยตกหรอกปลานิลอะ
ไซส์นี้ครึ่งโลครับ กำลังทานเลย
ตัวชิบหายเลยตัวเนี้ย
ออกไปปุ๊บใช่ป่ะ แล้วเลี้ยวซ้ายไป
ชื่อชื่อบ่อเลยนะ
ถึงแยกแรกเลย
บ่อตกปลาเมืองใหม่
โอเค
มหาชัยเมืองใหม่
โอเค
เลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายปุ๊บใช่ป่ะ
ว่างๆมาเที่ยวกันนะครับ
ว่างๆมาเที่ยวกันครับ